มันก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่พิการมาฝึกเรื่องรูจมูก สมมติว่าคนพิการเรื่องทำนามบัตร
ผมผ่านทุกวันผมไม่ไม่ได้แวะแล้วเนาะ ไม่รู้จักไม่รู้จักเห็นเรียกดูสิ
เสียไว้จะเป็น รอ ก็ตอบว่าจะให้แล้ว ก็ น่าน่าจะ
เสียงเสียงก็ไม่ถึงยิ่งกำนันแต่เรา
จะรายการนี่
เล่า
เล่าไปชั่วโมงนึง
เดี๋ยว
ของคนนั้น
สปสชด้วย
คือคือตอนนี้ผมคือผมเตรียมงบแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราจะมีศูนย์นี้แต่ว่าสำนักงานเทศบาลเนี่ย เรามีส่วนหนึ่งที่ตั้งงบผ่านเทศบัญญัติไปในการ
ศูนย์นี้
ฝึกอบรมทักษะ การใช้ชีวิตอยู่อย่าง
เครือข่ายดนตรีนะครับ
พอเพียงของคนพิการจะทำยังไงแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก
หรือว่าอยากจะ
งบของ
ร้องนะครับ
กองทุนหลักประกันสุขภาพสปสช
ดีนะครับ
ที่จะมาช่วยของคนพิการแต่ว่าวิธีการเรายังไม่รู้แค่นั้นเองว่าเราจะทำอะไรกับศูนย์นี้เพราะมันเป็นมันเริ่มต้นผมก็รู้วันนี้เนาะเอาเป็นว่าต่อไปท่านศักดิ์สิทธิ์กับผมจะได้
การมีมอบเพลง
พูดคุยกันหาแนวทางวิธีการช่วยเหลือพี่น้องเราต่อไปนะครับ
ก็คงไม่นานนะครับ
ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมวีลแชร์
ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงของอาจารย์วีรชนนะครับ ฟังพวกของก็มาแล้วนะครับ ลูกทุ่งหมอลำก็ฟังแล้ว
เราเราขอหรือเราซื้อได้
อ่าผมก็ บริจาคมาบ้างผมขอ
กมกจ
องค์กร
ถ้า เอ็น จี โอ มันทำใจเนาะ
เวทีนี้ก็
เก่ามาแล้วก็มา
ทำตั้งนานแล้วเพราะดูแล้วกับต้นไม้
เอายังไงถ้า
ขึ้น
ถ้าเทศ
รอยาวเฟือแล้วนะครับ
ในเรื่องของวีลแชร์รถ มันเคยมีของโรงพยาบาล
เตรียมซาวนะครับของทำดูแลคานะครับ
การขาอยู่เกือบปี
เอาต่อไปนะครับ
ผมก็ไปยืมของโรงพยาบาลเลย
พร้อมหรือยังครับ
กองอยู่ข้างหลังเขาไม่ซ่อม
ขอเชิญท่านรับชม
ให้ท่านซ่อม
และก็รับฟังการแสดงของ
คนพิการของเรา
อาจารย์วีรชนจากอำเภอ